ทางนี้เลยทางนี้
เห็นอยู่ค่ะ ติดตามตลอด กดเบิ่งตลอด
กดแชร์ซอยแม่เด้อ
หนูกดเบิ่งตลอดค่ะหนูเบิ่งตลอดหนูเบิ่งอีพ่อเลาก็เบิ่งนี่ล่ะ
หาผู้ติดตามหลาย
ว่าฟื้นฟูมันเพิ่นมักดนตรี
ดีใจ
ดีใจแล้ว
ก็เอาดนตรีนี่ล่ะบำบัดเพิ่น
ดีใจว่าเพิ่นว่าลูกชายมาเพิ่นจำลูกชายได้บัดนี้
อ๋อ
จำได้แล้ววะเนี่ย
จำได้คักแล้วบัดนี้จำลูกชายได้คัก
จำได้แล้วบัดนี้
จำได้ครับแล้วเมื่อกี้นี่ชื่อบ่ได้ปานใด
แล้ว อืม
ยังอัน
ขับไข่ขับข้าติ
ครับใครครับข้า
อันนี้ยังดีได้ขึ้นออกปกติต้องมีแบบว่าใบให้ว่าผู้ใดเด้ออันนี้คิดออก
อันกินได้กัน
คิดออกเอง
เอง อันนี้ถือว่าเก่ง
ก็ย้อนเพิ่นนั่ง
แม่นนะเออเพิ่นสิคิด
อืมอืมอืมเนาะ เพิ่นคิดอืมอืมอยู่
เราก็สินั่งคิดอยู่นะเมื่อกี้
เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็อืม
มันตัวจะคืนออก
อืมเพิ่นก็อืม
ค่อยๆฝึก
จ้าเก่งจังเลย
ค่อยๆคิด จ้า
ละมือเก่งได้คนแหน
จักหน่อยก็ลุกย่างคุณนั่นตัว
นั่น
ย่างแล้วลูกมีกำลังใจเห็นบ่ลูกชายมาหาให้สิมีกำลังใจหลายบัดนี้
อืม
ก็มื้อเช้าก็ย่างออกมา
เออมื้อเช้ายืนตั้งไข่มื้อเช้าตั้งไข่
โอ
มื้อเช้าเพิ่นยืน
โอ
เช้าตั้งไข่
ไข่
้
ออกมามื้อเช้าตั้งไข่แล้วเด้
เพิ่นซอเพิ่นยังเก่งมากเลยค่ะย่างออกมาเด้มื้อ
โอ
ตั้งไข่แล้วเด้เออ
เช้าเพิ่นว่า
โอ้
ยืนแบบบ่จับหยังตั้งไข่เสียเด้อล่ะแม่
โอ้
เช้าตั้งไข่แล้วโอ้อยากบอกอยากบอก
อ๋อค่ะ
เออเออเออตั้งไข่ตั้งไข่
อ๋อ
เช้ายืนตั้งไข่แล้ว
เพิ่นน่ะเพิ่น
เพิ่นอยากลองเบิ่งเพิ่นอยากเฮ็ดให้เบิ่ง
อยากลองอยากโชว์
อยากเฮ็ดให้เบิ่ง
โอ
โอ้
อยากเฮ็ดให้เบิ่งเก่งมาก อยากโชว์อยากโชว์เพิ่นอยากโชว์หลาน
โอ้ เออโชว์โชว์
พ่อ
พ่อสิย่างให้เบิ่ง
อัน มื้อเช้ากำลังแต่งตัวว่าสิออกไปหาหลานซั่นเด้บัดนี้ผู้โทรเข้ามาก็เลย
อื ม
ร้านบ้านลูกชายอยู่คลองเจ็ด
โอ้เบิ่งดูข่อยขนหัวลุกข่อยขนหัวลุกโอ้
เปิดอูอยู่พุ่นเปิดอูสอนรถน่ะลูก
อึบ อึบ
ว่าสิไปหาหลาน
อึบ โอ
เอายืนให้ลูกชายเบิ่ง้ดูพ่อ
ย โอ้
อีพ่อเก่งแล้ว
โอ้
เอาบ่ต้องจับบ่ต้องจับบัดนี้ปล่อยเลยลูก
มา
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
โอ้ ที่เศร้าอีหลีเลยอีพอ
เพิ่นอยากให้ลูก
แข็งแรงคักแล้วโอ้ย
อืม
พูดน่ะโอ้
ดีใจค่ะ พ่อดาบันดาลเพิ่นเห็นอันพี่ภูกับอีหลาธิดาลาว
สิย่างได้แล้วเราสิย่างได้แล้ว
มีกำลังใจ
มาหาดีใจยืนให้เบิ่งเออ
เฮ้ยคนขี้มือลุก
แต่ว่าผู้สิมาว่าห่ลานน้อยสิมา
นี
จักหน่อยก็ได้ไปขึ้นเวทีนำอีหล่ากันตัวนี้
เออ
จักหน่อยก็ย่างได้แล้วพ่อไป
ดึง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 
โอ
ธิดาฟันฟันฟัน
้
เอาเร็วเอาเร็ว
เห็นทุกคืน
เอา
เอาดูเอาดู
เอา
เอาร้องให้คุณ
เออ
เอาค่ะปุลัม
ฝันฝันฝันเห็นทุกคื
นี
น
่
นอนสะอื้นทุกคืนวัน
นี่
ตื่นขึ้นมาเห็นซึมเป็นสาเลือนสาลืมลืมล้างหน้าเสียฝัน
เว้ อ
เอาต่อต่อต่อ
เออเอา
รักรักรักเขาจนหมด
นี่
ต้องรันทดนอนจาบัน
นี่
รักแต่เธอคนเดียวถูกมาเดียวสัมพันธ์ถูกคืนวันเฝ้าแอบมอง
ให้จบเลยลูกให้จบเลยคุณตากำลังสนุก
หลับคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนตะวันแดงแดงน้องยังแกล้งเดินไว
เด้
หลับคืนนั้นฝันประหลาด ที่มันขาดเหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา
เด้อเอาลำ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 
เอาเศร้าวันนี้เศร้ากันเลย เศร้าอีหลีวันนี้
เก่งจังเลย
ใจค่ะแต่ว่าเฮ็ดให้ก็จะได้เบิดตรงนี้เนาะ เก่งจังเลย
ดึงเองเลยนี่ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง
เอาเด้อ
เก่งจังเลยหลานหน่อยเปี้ยงเปี้ยงเลยมีแตะมืดพื้นที่หลาย
สีเศร้าอีหลีสีเศร้าอีหลี เศร้าบาทนี่แล้วบ่มีเศร้าบาทไหนล่ะเศร้าบาทนี่หาย
อยากสู้กำลังใจเห็นว่าลูกใต้มา
เออพอสิยางยางชูเศร้ายางขึ้นรถชูเศร้า
โอ้
ที่แต่อยากไป
สีเศร้าแล้วสีเศร้าแล้วคันเศร้าพุ่นแล้วไปอยู่สารคาม ไปกินเขาอยู่กลางท้องน้ำหลวงพุ่นบาด
ไปอยู่ที่ไปแม่บ้านจะมือย่าแม่ลงไปพุ่น
ที่พาไปสู่ปลา
อืม
สู่ปลาปิ้งปลากินอยู่กลางท้องหน้าพุ่นนะ
เอามันอยู่หมองไหนอยู่ปะ
อยู่สารคามค่ะออกจากตัวเมืองหากิโล
อยู่ในตัวเมืองอะไรทั้งอำเภอเมืองอะไรเนี่ย
กรมราชใสค่ะ
แล้วหน้า หน้าหรือเป่ามนเป่ามนสาบอย จงมนจงมนสาบอย หน้าลงของอีกแล้ว
คาถาให้
ได้แล้วเห็นบ่
หน้า
โอ้ยเพิ่นอ่อนซ้อนกัน
เพื่อนนะลงกระจายกันไอแน่เดี๋ยวเนาะแบบนี้
มาแน่แล้วสื่อสารพอพอแล้วบ่แต่งเป็นนักแต่งดังขึ้นมาอีกทั้งก็บัดนี้
สาธุ
เราลงหน้าท้องให้เรียบร้อยได้เลย
เอามา
เออหน้าหนาท้องอีดีตัวเนี่ย แม่บอกโอ้แม่พี่หลีโอ้ย โอ้ย ลงให้แม่
แม่แพ้วก็มาได้แล้วแต่
เออเดี๋ยวพ่อไปเอาเดี๋ยวนี้ก็ได้
เราจงได้เราจงได้
จำคาถาได้ได้หรอ
เราจำคาถาได้
เอาผู้สืบสานต่อพ่อเด้อหลาเด้อ ปันแม่ฮันนี่ดัง
พุ่นอ่ะ
โอ้ยที่ฟังผู้นี้ละดังแบบนี้
เออ
น้องไป น้องไป
พาไปพาไปใส่พาไปใส่ เอาพ่อลงให้แล้วเราพาไปใส่ ลงไปแล้วขึ้นดีเลยเป็นว่าแบบนี้
ดีเลยบ่
ดีแน่นอน
ดังเลยบ่ดังเลยบ่
ดังเลยเห็นบ่เอาเลย
โอ้ยพรปากพอเนาะ สาธุ สมพรปากอีพออีหลาเฮามันดัง
ผู้สืบสานต่อแม่ฮันนี่
ครับ โอ้ยจมคาถาได้
เป็นแง่
จนคนมาลุกไปเมื่อกี้เนี่ย มันกิ้งไปลุก
เออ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  ดีใจ
ดีใจหลาย
อีพอแล้วดีใจ
ดีใจหลายโต จะเอาว่าเอาพี่ผู้พี่ของห้างใส่พี่ผู้สิมาหาอีก่อน คือมาบอกตัวแม่ว่าเอาคุณมาเห็นโทษมาบอกแม่ก่อนกันเลย
ในคอมเมนต์นี่ในคอมเมนต์เจ้าสิมาได้เลย
ดีใจดีใจ
บอกหลานหน่อยหลาโอ้ยเนาะ ลองเพลงว่าสั่นลองเพลง เนาะ
อันเพลงแม่ฮันนี่นะเปิดฟังรอบเดียวร้องตามได้เลย
เออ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 ไปดีมาดีอะไร
ครับพ่อเอ้า ไปดีมาดีอีพอแล้ว
จวดโลด
ไปเอา
เออจวดโลด
ของดีนะ ถามผมว่าอะไรสติว่าอะไรอย่าง รับตามันมื่นตาขึ้นแล้วก็แบบตาแบบ
โอ้ยเราเปลี่ยนไปกันเลยได้กัน
เออไปเลยเออบัดนี้จวดเลยเนาะพ่อ
จวดเลยเนาะพ่อเนาะ
จวดเลยบัดนี้
จวดเลยนะพ่อเนาะสาธุเด้อพ่อเด้อนะคะ แม่เจี๊ยบก็ได้มาเห็นได้มาสัมผัสกับอีพ่อดาวบันดอนศิลปิน เป็นปรมาครูเพลงนะคะ
อ่ะ กราบเลยลูก กราบเลย พากันกราบ
ก็ยามไหว้พระแม่ก็บอกเพิ่นทุกมื้อเลย คือแม่สิขน สิมาต้องแม่ แม่สิฮู้เลย แม่สิขนคิงหนาวตลอด เจ้ามื้อไปโอ้ ขนตั้ง กุ้งโทรมาหาแม่มื้อที่แรก โอ้ ป้าดโธ่ แพ้วก็เลยเบิ่งน้องธิดาลาว เบิ่งบ่ติเฮาเบิ่งไอ้ในเฟซ
ในติ๊กต็อกก่อน มันเด้งขึ้นมา เราเลยฟัง เอ้า น้องคนนี้คือเสียงคักแต่ว่าเสียละ เสียงใส่มงกุฎดอกโสม คุณพ่อนี่ผู้เล่นกีตาร์ บาดเสียงแหม เลยไปพ่อดาวฟัง พ่อดาวเลยว่า ฟังแล้ว เอามา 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 เอามา
เดี๋ยวลูกก็เลยด้วย
นะคะ มื้อนี้กะ มื้อนี้มาหาพ่อแล้วบัดนี้ หาพ่อก็สิได้ไปพักผ่อนแล้วค่ะ คลิปนี้แม่เจี๊ยบก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ
เจ้ามื้อนั้นแม่